ครับ สวัสดีครับ พี่น้องป้องปายญาติมิตรสหาย เพื่อนเพื่อน ทุกคนครับ ครับกลับมาพบมาพ้อกันอีกคือเก่าครับพี่น้อง อ่า มื้อนี้ก็มา เว้าเรื่องของวิถี คนไทบ้าน คือเก่าครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ พาพี่พาน้องมา เบิ่งมาชมบรรยากาศ การไถนาดำ เนาะครับ หลังจากคลิปที่แล้วเราก็ไถ หดเนาะครับ ครับก็ ดำได้ก็ได้ไร่หนึ่งล่ะพี่น้อง เพิ่งดำ ครับนี่ก็คือ อ่าร่องรอยของการ ไถหดไว้นะครับ ก็เป็นคลองอยู่แก่ทนาอาดลาดจั่งซี้ล่ะครับ บัดนี้เราก็สิมา ไถดำนะครับ ไถดำลักษณะแบบใดก็คือ อ่าตามที่น้องที่พี่น้องเราเห็นนี่แหละครับก็คือไถตรงกลางออก อ่าไถนามาหาขอบเนาะครับพี่น้อง นี่ก็บรรยากาศท้องทุ่งบ้านเราครับพี่น้อง วิถี การเฮ็ดไร่เฮ็ดนา ของ ชาวไร่ชาวนา ที่มีมาตั้งแต่โบราณนะครับพี่น้อง นี่ครับกล้าก็ ที่ไปแก่กันไถนานี่แหละครับ กล้าก็พอดีดำครับพี่น้อง พอดีดำ บ่ แก่ปานใดบ่อ่อนปานใดก็ ครบสิบห้ามื้อยี่สิบมื้อพอดีนะครับที่จะตกไปนะครับ กล้าก็ งามนะครับบ่อ่อนปานใดนะครับ คัน แก่หลายก็เป็นกล้าบั้งก็ เวลาเราไปดำก็บ่ค่อยแตกกอเนาะครับพี่น้อง คันกล้าอ่อนแหน่ คันดำแล้วก็แตกกอเร็วขยายกอเร็ว ว่าง่ายง่ายเนาะครับ การ เลือกกล้าดำนานะครับ ครับการไถมาได้ระยะหนึ่งแล้วพี่น้อง การไถนาดำนี่ครับ ก็สิไถเริ่มต้นแต่ตรงกลาง มาเรื่อยๆนะครับ ไถมาเรื่อยๆจน สิ้นสุดอยู่แก่หน้าแก่ใดแก่หนึ่งจน ซ่อนขั้นมาไงซ่อนขั้นนะครับแล้วก็จังขาดนะครับพี่น้อง นี่คือวิธีการการไถนา หน้าดำนะครับ ที่มาเล่ามากล่าวอยู่นี่ก็บ่ได้มีอิหยังดอกครับก็แค่ มา บอกให้พี่น้องฟังซื่อๆดอกว่า ไถฮุดกับไถ นาดำมันแตกต่างกันหม้องใดนะครับ ผู้ลางคนก็รู้อยู่ดอก แต่ผู้ลางคนก็บ่รู้เนาะว่าการไถฮุดกับไถนาดำ มันไถแบบใดนะครับณปัจจุบันก็ก็บ่ได้ยึดถือกันหลายดอกพี่น้องเพราะว่าก็เครื่องจักร อ่าถึงยุคที่ใช้รถไถใหญ่แล้วก็ไถจั่งใดก็ได้นะครับพี่น้องรถไถใหญ่ บ่ว่าสิไถจั่งใด ก็ดำได้คือเก่านะครับแต่ว่าหั้น การไถไร่ไถนาไถนาดำไถฮุดหั้นไถถูกคลองมันก็ มันก็ง่ายนะครับพี่น้อง แม่นบ่เอ้าจะไปจั่งใดโอ้ไปเปล่งน้ำ เปล่งน้ำออกบ่โอ้น้ำออก น้ำ หลายโพดนะครับ ไถยากนะครับมันไถยาก ก็เลยสิไปเปล่งน้ำออกจักหน่อยนะครับพี่น้อง อัน น้ำหลายๆก็ไถยากลำบาก ลำบากเนาะพี่น้อง มันหัดถ้ามีหญ้าหลายได้แฮ่งหัด อืมฐานไถได้แฮ่งไถยากนะครับพี่น้อง ก็ไปเปล่งน้ำเปล่งออกจักหน่อย ในการไถก็สิได้ บ่สิบ่ได้เสียแรงเจ้าของหลายนะครับในการไถนา เพิ่น น้ำเพิ่นหลายครับเพิ่นว่า น้ำหลายมันก็เกิดอุปสรรคในการเวลาเราขาด ครับเพราะว่าเวลาไถแล้วแล้วไถดำแล้วนี่ เวลาขาด น้ำมันก็สิวิ่งไปวิ่งมาเฮ็ดให้ ดินแก่นเพิ่นว่า ต้องเปล่งน้ำออกครับพี่น้อง เปล่งน้ำออกจักหน่อยนะครับ เขาเอิ้นว่าพอให้มันเจียๆนี่เป็นบ่ เพราะว่ามันเจียๆเพราะว่า น้ำพอขังนิดหน่อยนี่เวลาขาดมันก็สิเป็นตมอีหลีนะครับพี่น้อง เวลาดำมันก็สิดำง่าย เวลาดำก็สิดำง่าย
ไอ้ถมหญ้าพร้อมนะ
เออ หันเฮาปล่อยไว้น้ำหลายนี่ครับพี่น้อง
หญ้ามันสิฟู
เออ น้ำหลายนี่เฮ็ดให้ น้ำตีดินเอาไปมาให้ดินแก่นบ่เฮ็ดให้นาแก่นเขาเอิ้นว่าเฮ็ดให้นาแก่น เป็นหยังโบราณเขาจัง เวลาไถ เวลาขาดนี่เวลาไถนี่เขาสิ เอาน้ำบ่ไว้หลายครับพี่น้องนี่คือจังเพิ่นดำมาแล้วนะครับพี่น้อง สิเป็นลักษณะจั่งซี้ มันเป็น เอ่อถมถมดินถมหญ้า ให้นาก็สิบ่แก่นก็สิล่ม ในการดำ นะครับก็เลยเปล่งน้ำออก พอเจียๆนี่ครับพี่น้องบ้านเฮาเอิ้นให้ ครั้งเล็กๆน้อยๆบ่ให้หลายนะครับเนาะพี่น้อง นี่ครับเพิ่นก็ ไถไปนำครับเก็บผักบุ้งไปนำพี่น้องผักบุ้งนา นี่ครับผักบุ้งนาผักบุ้งที่เกิดตามไร่นาเฮางามๆครับพี่น้อง อ่อนกินกับตำบักหุ่ง นะครับ มีหอยมีปูมีปลาก็กินกันไป ตามวิถีไทบ้านบ้านเฮานะครับ การเฮ็ดไร่เฮ็ดนายามนี้ก็เป็นจั่งซี้แหละครับพี่น้อง หากินตามธรรมชาติ นะครับ นะครับพี่น้องคือการ ไถนาดำนะครับ การไถนาดำครับพี่น้อง อันนี้เพิ่นว่าน้ำหลายโพดเปล่งน้ำออกจักหน่อย นะครับ ผมก็ว่ามันหลายอยู่ครับน้ำ ปล่อยมันเจียๆจักหน่อยล่ะเวลาเราดำแล้วมันก็สิเวลาเราขาดแล้วมันก็สิ เป็นตุ่ม อีหลีนะครับเป็นตุ่มเป็น เวลาเราดำเราขาดมันก็สิ ปักดำเขาง่ายได้ง่ายขึ้นนะครับเนาะคันน้ำหลายมันก็ เฮ็ดให้ดินแก่นนะครับ ที่ มีมาแต่สมัยโบราณเพิ่นสิบอกว่า เวลาไถดำนี่นะอย่าเอาน้ำหลายๆเด้อเปล่งน้ำออกก่อนจั่ง ให้มันเหลือจักน้อยๆเป็นน้ำพอเอาเอาใหญ่ล่ะครับพี่น้อง จั่งไถเวลาขาดแล้วมันก็สิเป็นตม สามารถคาดที่เอาเอาหญ้าไปถมหญ้าได้นะครับ หญ้าก็ตายนำนะครับ ใส่ถุงตีนนำครับพี่น้องหอยเชอรี่ก็ มีหลายพอสมควรนะครับ ถ้าบ่ใส่ถุงตีน เหยียบหอยเชอรี่นี่ตีนบาดนะพี่น้องหอยเชอรี่นี่ คมๆครับพี่น้อง เหยียบเข้าไปเดี๋ยวเลียดบานเลย ต้อง save ตัวเองไว้นะครับ สมัยตะกี้หอยเชอรี่ก็บ่ค่อยมีหรอกครับพี่น้อง มีแต่หอยจูบหอยนา ซุมื้อนี้จักมาไสครับพี่น้องแพร่หลายหลาย หอยเชอรี่ กัดเข้ากัดหยังก็ร้ายกว่าอีปูนะครับพี่น้อง ทำความเสียหายให้ต้นข้าวที่ปลูกใหม่ ต้นข้าวที่ปักดำใหม่นะครับ น้ำที่เป่งข้าวนะครับพี่น้อง ก็สิบ่ให้หลายนะครับพี่น้อง นะครับเพราะว่า ช่วงดำใหม่ๆนี่ สิเอาน้ำขังไว้ ประมาณ สองสาม เซนเพราะว่า รอให้มันแตกกอนะครับ อันเราเฮ็ดอันเราเอาน้ำเข้าหลายท่วมหลายครับ ข้าวมันสิ บ่แตกกอมันสิยืดขึ้นยืดขึ้นตามน้ำความสูงของน้ำนะครับ ฉะนั้น เวลาเราดำนาแล้วนี่เราสิเอาน้ำเข้าไว้พอ อ่า ส่ำใดส่ำหนึ่ง นะครับรอให้ข้าวมัน ติดมันสิแตกกอออกนะครับถ้าน้ำขังหลายมันสิแตกกอคือกันอยู่แต่ว่ามันสิยืดขึ้น เฮ็ดให้กอข้าวสูงนะครับ พอข้าวสูงแล้วมันสิล้มนะครับพี่น้อง การแตกกอก็บ่ บ่ใหญ่ปานใดฉะนั้นถ้า อ่าเราเอาน้ำไว้จัก สองสามเซนหรือประมาณนิ้วหนึ่งนี่ การแตกกอของกอข้าวมันก็สิ แตกกอได้ใหญ่ นะครับ กว่าอั่นเราเอาน้ำขังไว้หลายนะครับ เอาน้ำขังไว้หลายมันสิยืด นะครับเนาะ เอาครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ ขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่เข้ามารับชมวิดีโอนี้นะครับ มาถ่ายทอดเรื่องราว การเฮ็ดไร่เฮ็ดนา ของคนยุคเก่า ครับ ก็ถือว่าเก่าปานใดดอกครับ ว่าง่ายๆคือยุคออกมากลางๆนั่นล่ะ ครับคันเก่าๆแหน่ก็ ใช้งัวใช้ควายเนาะ ยุคหลังจากใช้งัวใช้ควายครับก็คือรถไถเดินตามนี่ล่ะ หลังจากยุครถไถเดินตามแล้วก็เป็นยุครถไถใหญ่ แต่ว่านี่เพิ่นยังใช้รถไถเดินตามอยู่ ครับก็มาถ่ายทอดเรื่องราว วิถีคนไทบ้าน วิถีชาวไร่ชาวนาในการเฮ็ดไร่เฮ็ดนา นะครับ ครับก็ขอบคุณท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ